สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระขุนแผน องค์นี้เป็นขุนแผนทรงพลใหญ่วัดบ้านกลาง อ่าเป็นเนื้อดินเนื้อดินผสมว่านนะครับ แล้วก็มีราคาบลักลาดำพอสมควร องค์นี้จะว่าเป็นองค์แชมป์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหูตากระพริบเลยครับ หูท่านจะยาวปะบ่านะแล้วก็อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ที่ทั้ง ล่ำสันนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วท่านเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ ที่จำลององค์มาจากองค์พระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระขุนแผนที่ประวัติการสร้างก็มีพระพระนเรศวรนะครับ พระนเรศวรมหาราชสร้าง อายุก็อยู่ประมาณประมาณสี่ห้าร้อยปีนะครับ เป็นพระที่หาชมยากอีกองค์หนึ่งครับ แล้วก็เป็น ขุนแผนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดา ขุนแผนนะครับ เพราะว่าเป็นทรงพลใหญ่ หายากครับพิมพ์นี้ นานๆครั้งเราจะได้เจอสักองค์นะครับขุนแผนทรงพลใหญ่ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ในการวางแขนนะครับ แล้วก็เนื้อหาของท่านเนี่ย ค่อนข้างจะยับย่นนะครับ แล้วก็ มียับย่นแล้วก็ฉ่ำๆนะครับ เนื้อท่านจะฉ่ำนะครับฉ่ำไปด้วยน้ำว่านนะครับ ฉ่ำไปด้วยน้ำว่าน แล้วก็มีคราบลักลาดำนะครับ ติดตามองค์นะครับ นี่ครับ นี่คือลักลาดำนะครับ ที่ติดมา จากในกรุนะครับ องค์นี้ได้รับความนิยมสูงสุดครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ที่คมชัดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วนะครับ แล้วก็ดวงตาท่านนะครับ แล้วก็ริมฝีปากจมูกนี่ เด่นชัดมากองค์นี้ครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ทรงที่หาชมยากอีกองค์หนึ่งครับ สนนราคาก็เห็นเขาว่ากันเป็นล้านๆนะครับมาเซียนใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับสำหรับเรานี่ก็เอามาให้เพื่อนๆนะครับนักเรียนสะสมพระเครื่อง ได้มาชมกันนะครับ มาแบ่งปันกันชมนะครับว่า วันนี้เรามีพระอะไรดีๆมานำเสนอบ้างครับ อองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมครับ พิมพ์นิยมสูงสุดในบรรดาวัดบ้านกลางนะครับ เรามาดูด้านหลังครับด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลัง ก็มีคราบลักลาดำพอสมควรครับ คราบลักลาดำ เห็นเขาว่าท่านจะมีเมตตามหานิยมนะครับ พุทธคุณท่านนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นพระนักรบนะครับ เพราะว่าพระนเรศวรนะครับ ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไว้แจกบรรดาทหารนะครับ ที่ออกศึกนะครับ เป็นพระนักรบนะครับ แต่มา ส่วนใหญ่จะมีเด่นดังทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ เพราะว่า มีผู้คนเอาไปใช้นะครับ